ความเป็นแม่นั่นมีความทุกข์มีความรักลูกผูกพันมาก เพราะว่าลูกนั้นอยู่ในท้องแม่ตลอดเวลาสิบเดือนมันจึงผูกพัน แม่จึงมีชื่อหลายชื่อ ท่านก็เลยบอกว่าชื่อหนึ่งของแม่ ชื่อว่าสุมทา แปลว่าผู้มีใจดี ทำไมจึงมีชื่อว่าใจดี ก็ใจดีตัวให้นอนอยู่นำท้องตั้งสิบเดือน ครั้นใจบ่ดีก็ไปกินยาแท้ง ตายเท่านั้นแล้ว แม่คู่มือนี้บ่อยากใจดีปานใด ออกข่าวทุกวัน แม่ฆ่าลูก บางทีออกมาเอาไปฝังดิบๆก็มี เอาไปทิ้งในซักโครก เอาไปทิ้งตามห้องน้ำ คนทุกวันนี้ใจโหดใจเหี้ยม เพราะว่าสนุกสนานไม่ได้แต่งงาน เป็นฝาเป็นฝั่ง เป็นเนื้อเป็นตัว ไม่มีผัวผู้รับผิดชอบ รักแต่สนุกก็มีลูก พอมีลูกออกมาไปหายามากิน ไปหาหมอ ไปจ้างหมอทำแท้งลูก ฉีดยาฉีดน้ำเกลือเข้าในมดลูก เอาไปเอือบลูกน้อยๆ อยู่ในท้องนั่น เมื่อลูกตายแล้วก็มีเครื่องดูด ดูดออกมาปาดนี่ โตน้อยๆ ท่อกบนี้ ดึงออกมาแล้ว ถ้าตัวยังเป็นเป็นอยู่ ก็เอาไปสับ ฟักเป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่เครื่องปั่น แล้วก็เอาไปเททิ้งอยู่ในส้วม ทำลายหลักฐาน อันนี้ตายไปแล้วตกนรกหลายชาติ ผู้ใดแท้งลูกตั้งแต่ติด เพียงแต่สัปดาห์เดียว บุคคลนั้นจะมีบาปติดตามบางทีวิญญาณลูกนั่นแหละ ตามคอยหลอกหลอน คอยทำร้าย ตายไปแล้วจะตกนรก พ้นจากนรกจะเป็นเปรต เปรตมีชื่อว่าบุตรคาตา เปรตกินลูกเป็นอาหาร เป็นผีเปรตประหลาด เปรตมีหลายชนิด มีมากถึงห้าสิบกว่าชนิด ในหนังสือโบราณเปรตวัตถุ เพราะฆ่าลูกตายในท้องมาบ่อยๆ ผู้ใดฆ่าลูกเตรียมเด้อ ทำบุญหาลูกเรื่อยๆ แจกข้าวหา ทำบุญอุทิศหา ใส่บาตรญาติครบ ก็คิดหา ยาน้ำหา อันลูกน้อยๆ ยังเป็นก้อนเลือดน้อยๆ ก็ตกนรกได้ พอเกิดเป็นเปรตก็ไม่ได้กินอะไร หิวเป็นพันปีหมื่นปี หมดเรี่ยวหมดแรงล้มลงจะตาย พอล้มลงแล้วท้องใหญ่อลางอลางขึ้น บาดเจ็บท้องอยากออกลูก พอล้มลงแล้วมีแรง ลุกขึ้นมาเบ่ง คลอดลูกออกมาไหลหลุดหลุด ลูกหลายโต บ่แม่นนะโตเดียว บางทีฆ่าห้าคนก็ออกมาห้าคน เรียกว่าปัจจบุตรคาตาเปรต เปรตกินลูกห้าตัว ถ้าฆ่าลูกเจ็ดคน ออกลูกเทื่อเดียวเป็นพวงมาเจ็ดคน เรียกว่าสัตบุตรคาตาเปรต เรียกว่าเปรตกินลูกเจ็ดตัว พอแบ่งลูกออกมาแล้ว ก็เอามากินไหนปาดนี่มันหิว กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม พอกินลูกหมดแล้ว ควักเอาเนื้อสันหลังตัวเองมากิน กินก็ไม่อิ่ม แล้วก็หิวต่อไป เป็นพันปีหมื่นปี จังออกลูกใหม่ ออกลูกก็มากินอีก อันนี้บาปฆ่าลูก